ทุกคนผมมีอยู่หมายหนึ่งนะครับ ซึ่งหนึ่งเดือนตกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะ หมายนี้ถ้าเกิดทุกคนไม่ปิดประตูน้ำเราจะไม่สามารถตกได้นะครับทุกคน หมายนี้อยู่ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตราดนะครับ และเหยื่อที่ผมใช้จะเป็น Vibration Junior ตัวนี้ขนาด สองจุดห้า เซนน้ำหนัก สาม กรัมนะป่ะเดี๋ยวยังไงเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เป็นสีส้มนะทุกคน เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะ ไป ลองดูครับ อุ้ยโดนเลย นี่ไง สีส้มนะครับ เฮ้ย โอ้โดนเลยครับผม สตรีมยามเช้านะฮะ โอเค ได้แล้วนะครับหนึ่งแต้ม ตัวนี้กัดเป็นเหยื่อ Vibration Junior นะครับสามกรัมนะ โอเคเลย หมายสวยเลยนะทุกคน หนึ่งแต้ม เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยไปนะตัวเนี้ย เป็นตัวผู้นะครับฉีดน้ำเชื้อเลย จะขึ้นมาผสมพันธุ์นะครับ ตัวได้น้อยขนาดนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับ ไปขอบคุณครับ ตามมากัดนะครับ กัดไม่โดน อุ้ยอยู่แล้ว โอเค กระสูบสวยๆนะทุกคน อีกหนึ่งแต้ม ตัวนี้กลับเป็น Vibration ตัวเดิมนะครับ สีส้ม น้ำหนักสามกรัมนะครับ ตัวนี้ขนาด สองจุดห้า เซนของค่าย King Fox นะครับ โอเค หมายสวยๆเลย เดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปเลยนะครับ อยู่อยู่อีกแล้ว อย่าเข้าหิน อยู่อีกแล้วทุกคน โอ้ ตัวนี้ไซส์ดีครับ วิ่งกำลังสนุกเลย โอเค อีกหนึ่งแต้มนะครับทุกคนกัดเป็นสีส้มนะครับผมว่าสีส้มกัดค่อนข้างดีนะ เพราะเหมือนเป้าจะแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไปตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปเลยนะครับ น้ำนอนเยอะว่ะ อยู่เลย คน กลับมายังโดนอีกนะครับ อุ้ยเป็นกระสูบจิ๋ว นี่ ขนาด สองจุดห้า เซนนะครับไม่ต้องห่วงเลยโดนทุกไซส์นะครับ เหมาะสำหรับกระสูบขีดและกระสูบจุดนะครับ ตัวนี้ผมได้เป็นเกือบเป็นโลเลยก็มีนะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้ Vibration Junior King Fox นะครับ สองจุดห้า เซนสามกรัมนะไปขอบคุณครับ stream มันๆเลยครับเหยื่อเล็กๆแต่ตีไกลนะครับวันนี้เรามาสำรวจใต้สะพานสามเงากันนะครับเป็นหมายลึกลับเลยนะครับทุกคน ดูสิ วันนี้น้ำปล่อยมาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวยังไงเราลองเดินดูใต้สะพานกันนะครับวันนี้ผมจะใช้อุปกรณ์ชุดเล็กในการตกนะไปยังไงเราไปลุยกันเลย โอ้อยู่แล้ว ได้แล้วนะครับทุกคนหนึ่งแต้มเราเป็น stream งานเล็กๆนะครับ ตอนนี้กัด สองจุดห้า เซนนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่โดนเรียบนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอปล่อยนะ ไปตัวเขายังเล็กนะครับ อุ้ยอุ้ยหลุดเลยทุกคน กัดตรงน้ำแรงอ่ะ อยู่เลยครับทุกคน อยู่ตรงน้ำแรงๆนะครับ ตอนที่ผ่านช่วงน้ำแรงอะผมไม่ได้ปั่นนะ ปล่อยให้ spool เขาอยู่นิ่งๆเขาสร้าง action ของเขาเองนะครับ สูบจิ๋วอีกหนึ่งแต้ม ทุกคนหลังสะพานครับ กลายเป็น micro spool สีเงินนะครับ สามเซนน้ำหนักสามกรัมของ King Frog นะตัวเนี้ย stream ปลาเล็กๆนะฮะ สนุกสนุกยามเช้าเลย